เสียงอยู่ใส่เสียงคุณพี่กลับมาแล้วค่ะโอ้ยไม่พลาดคลิปเดียวก็เอ้ยคุณพี่883ล้านคนก็ถามหาเนาะเอออันนั้นเวอร์นะคะ คนเรามันก็มีวันขยันวันขี้เกียจนะคะ แต่ว่าสำหรับหนู น่าจะขี้เกียจเสมอนะคะ คุณพี่แต่ไม่เป็นไร เราสู้เพื่อผู้ชาย ต่อไปนี้หนูจะเลิกบ่นแล้วนะคะ ได้ยินแว่วๆว่ามีคนพูดว่าหนูเป็นนางบ่นนะคะ เอ้ยปั่นว่าเจ้าของบ่เคยจ่มหยอกคุณพี่หยอกคุณพี่อันที่จริงมันมีตุ่มบล็อกนะคะ ถ้าคุณพี่บล็อกหนูนะ น่าจะเร็วกว่าคุณพี่มาคอมเมนต์เออแต่กะเออมันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็อยากคอมเมนต์เออไม่เป็นไรนะคะ คุณพี่เปิดให้คอมเมนต์เสรีอุ้ยแล้วตอนหนูเปิดคลิปไปคุณพี่เห็นเล็บใหม่หนูไหมท่วงเล็บใหม่หนูแน่น่ะแดงใจวายเลยนะคะเออแล้วทำไมคนเราต้องมีคำสร้อยคำอะไรแดงใจวายแดงแจ๊ดแรดแดงเออตืดไม่ใช่เออเออว่าไปเออไม่เข้าเรื่องกับข้าวสักทีจะเอาอะไรมาพูดนะคะ นี่แหละนะคนเรามันก็มีเรื่องมาเมาส์มอยนะคะ เพราะว่าหนูเล่นคนเดียวหนูไม่มีเพื่อนคุยนะคะ ก็มาคุยในนี้แหละนั่นแหละผัดกะเพราอร่อยมากจบ